เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2508 อาภัสรา หงสกุลได้รับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส 1965 ที่รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ถือเป็นครั้งแรกที่สาวไทย สามารถคว้ามงกุฎระดับจักรวาลมาครอง เบื้องหลังความงามและความสำเร็จนั้น เต็มไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพระพันปีหลวงที่ทรงมีพระราชดำริให้แบบทรงผมแก่เธอถึง 3 แบบได้แก่ แบบผมสำหรับแต่งชุดไทยกลางวัน แบบผมสำหรับแต่งชุดไทยราตรี แบบผมสำหรับแต่งชุดราตรีสากล โดยแต่ละแบบทรงออกแบบให้เหมาะสมกับรูปหน้าและบุคลิกของอาภัสราอย่างงดงามลงตัว เพื่อใช้ในการประกวดอันเป็นเกียรติของชาติไทยในเวทีโลก ในบทสัมภาษณ์จาก Delegance หลังได้รับตำแหน่งคุณอาภัสราได้กล่าวอย่างซาบซึ้งว่า ดิฉันเป็นหนี้พระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยแท้ จึงได้รับความสำเร็จสูงเกียรติครั้งนี้ สมเด็จทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้า และมีพระกระแสรับสั่งให้ดิฉันเดินไปเดินมาให้ทอดพระเนตร และมั่นพระทัยว่าดิฉันเดินได้สง่างาม ซ้ำยังมีพระกระแสรับสั่งต่อไปอีกว่าให้ดิฉันเปลี่ยนทรงผมใหม่จะได้ดูสวยงามขึ้น คุณอาภัสรากล่าวปิดท้ายด้วยความปลื้มปิติว่า สมเด็จคงพอพระทัยมากที่เธอสามารถคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ บทสัมภาษณ์คุณอาภัสราหงสกุลในนิตยสาร Delegance พ.ศ. 2508